เพื่อนคะนี่คือฟาร์มมะละกอนะคะ
No, Farang, Farang.
ที่ นอนอ
Not Malacca.
มะละกอ
Malacca maybe.
ที่โพธาราม
Farang.
คือต้นไม่สูงนะคะ อันนี้เป็นมะละกอแขกดำนะคิดว่าเนาะลูกยาวๆเนาะ
You know.
ค่ะ เวลาเก็บนี่มันก็เก็บได้ง่ายก็ทำเป็นร่องเป็นร่องนะคะ
No, no, no.
นี่เป็น keep filming. You never seen like that in บ้านหนองหิน Have you seen they do?
Yes, all the time.
อ๋อ
นี่ฝรั่ง
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่โพธารามนะคะ นี่คือมะพร้าวหอมน้ำหอมเนาะก็มาเจอสวนมะพร้าวสวนฝรั่งสวยงามมากๆค่ะ เขียวชอุ่มค่ะนี่ฮะบอส อันนี้บ้านไอ้เจ้านายของพี่สาวหมาน่ารักมากๆเลยดู
ได้ ไม่ใช่เป็นหมาพันธุ์ชิวาว่าใช่หรอ
อุ้ยดูตามคลองตาม
ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่
เต็มไปด้วย
เดินหน้าครับ ถอยหลังครับ
บ้านคนรวย อยู่กลางทุ่งนี้เนาะ
มามีดูดิ
ต้น เป็นนาข้าวเลยอู้ดอกอะไรนี่สวย
มีตังสองสามสองแล้ว
น่ากลัว
เอ๊ะมีแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ปิดฟ้าแล้วนะ1 2 3 4แต่มันก็แม่น
ไปรถอะไรอ่ะเอารถขายเขารถเขาแก้อะไรนะเดี๋ยวเขามารับเขาก็ไหวหากลับมาส่ง
อู้ตรงนี้ลึกมาก
โอ้ชีวิตเนาะชีวิต ชีวิตชาวสวน
ไม่ใช่มีจระเข้โผล่มาจริงๆใช่หรอ
ไปสวนบ้านเขาไปพักกัน
ตรงนี้ไม่ลึกอ่ะ
มีสวนบักนาวสวนมะพร้าว
เดี๋ยววันหน้าขึ้นมาใหม่นะ
ดูลูกนี้
อืมอืม
นี่ไปด้วย
ใหญ่มาก
อุ้ย ตรงนี้ไม่ลึกอ่ะ
ดูนะลูก
ไม่ตรงนี้ไม่ลึก
อืม
เห็นไหม แต่ตรงนี้ ดูอุ้ย ตรงนี้ไม่ลึกเหมือนกัน
แล้วน้ำมาจากไหนคะเนี่ยมันอย่างเงี้ย
น้ำเอาจากในคลองเข้ามา
อ๋อมันก็จะมี
เขาจะมีคลองส่งน้ำ
มันจะมีขึ้นมีลงอยู่ใช่ไหม แต่ถึงน้ำลดลงมันก็ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตายแต่เขาก็ไม่ให้ลดพอน้ำมันแห้งหน่อยเขาก็ดูดเข้ามา
อืม อื
เพราะว่าฝรั่งมันจะทิ้งน้ำไม่ได้
ม ค่ะ
ไป เลย
ชื่ออะไรนะกิมจุใช่ไหม
กิมจู
กิมจู
กิมจูฝรั่งกิมจู
คุณผู้ชมคะตอนนี้พวกเราก็ล่องโฟมนะคะอยู่ในฟาร์มฝรั่งกิมจู
สวน ฝรั่งกิมจู
สวนฝรั่งกิมจูนะคะ
ไปขึ้น
อ๋อเรา
อ้าวขึ้นแล้วเหรอไปอีกได้ไหม
ขึ้นตรงนี้เหรอขึ้นนี้ นะได้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นอีกนิดนึง
จะถ่ายก่อน
ค่ะ
เยี่ยม ผมยืนขึ้นก็ได้นะเนี่ย
นี่สวนฝรั่ง
ค่ะตรงไปอีกก่อนอีกหน่อยนึง
ถ้าคว่ำปุ๊บอะ
ถ้าควม
คว่ำ
โทรศัพท์หายหมดเลยนะ
นี่ โหสวยมากเลยมันไม่กลัวน้ำเลยเนาะมันแบบว่า มันน่าจะตายน้ำมันไม่ตายเลยเนาะเนี่ยแสดงว่าขอให้น้ำอยู่รอบๆเขาชอบแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะ
ใส่ปุ๋ยชีวภาพใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่
หูยเวลาเรามาห่อจะทำยังไงเราต้องเดินเข้าไปไหมเนี่ยเดินเข้าไปแน่นอนใช่ไหม
ปุ๋ย ลงโฟมแล้วก็ขึ้นห่อในร่องเนี่ยลูกเท่านี้เนี่ยห่อนี่ลูกเท่านี้
เล็กๆแค่นี้นะ
ได้ห่อลูกเท่านี้
โอ้ ยบอกเป็นตะขี้ข้าน
ห่อลูกเท่านี้แล้วก็2 เดือนจะตัดได้
โหเฟิร์นมาทำงานไหมเอาไหม
2 เดือนแล้วจะตัดได้อัน
ลูกเล็กๆเองนะเท่านิ้วโป้งเองนะ
นี้รุ่นดอกนี่รุ่นดอก
แล้วรุ่นดอกอีกต่างหาก
นี่ไงตรง
นี่ดอก
ขอสัมผัสหน่อยอย่าไปเด็ดนะจับได้นะลูกอันนี้ที่ห่อไว้นี่กี่วันแล้วคะ
นี้ไง นี่ตรงนี้
อันนี้จะตัดได้แล้วนั่นอีก2 เดือนแล้วตัดได้แล้ว เริ่มห่อรุ่นลูกเท่านี้แหละเนี่ยลูกเท่านี้
ค่ะ
ในนู่นเต็มเลย
จะห่อ
อ๋อสวยมากเลย
นี่ อันนี้ตาย
โอเคอันนั้นจระเข้นั่น
ไหน
โอเค
ไหนอ่ะ
เริ่มห่อ
เอ้ยทำไมนั่นไงจระเข้
ค่ะ
อันนี้ลูกตัด
นี่ วู้
ถือให้หน่อยถือให้นี่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกระเป๋าทองนะ
ถือให้ดู ให้รอบๆดูให้เห็นหมดทุกคนดูดีๆ
ไก่ทองอะ
ฟิล์มดีๆถ้าเป็นช่างตากล้องแล้วแต่ ลูกค้าต้องเห็นอะไรบ้างนั่นคือต้นขนุนเห็นไหมล่ะ
ต้นขนุน
โอ้สวยมากเลย
ต้นมะพร้าว
ค่ะ โอเคแล้วเราไปลงสักที่หนึ่งแล้วก็ดูนะแล้วก็เราก็กลับนะเราก็ไม่มีเวลาเนาะโอเคเพราะว่าตาไม่สบายโอเคนะ
โอ้โอ้มันจะล้ม
อันนี้กี่ไร่คะ
อันนี้ประมาณ20 20 ไร่
นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่3
ปีที่3สวยมากเลย
เข้าปีที่3
ปกติแล้วก็คือเท่าไหร่นะที่จะเก็บได้หลังจากที่เราปลูกอะ
8 เดือนก็ห่อได้แล้ว ตั้งแต่ปลูกต้นห่อเดือน8 เดือนห่อ
8 เดือนนี่ห่อได้แสดงว่าประมาณ
8 เดือนห่อได้
1 ปีก็เนาะ
1 ปีก็ต้นกำลัง
เก็บ โหให้ผลผลิตภายในปีเดียวนี่ระยะเวลานี่
ขึ้นมานี้เลยก็คือขึ้น
คือแบบ
ฮัลโหล
ตัด
ที่นี่จะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นฝั่งเลยนะคะ
มันจะขึ้นฝั่งไปก้าวขึ้นเลย
ไปมาก่อล้มอุ้ย
ทีนี้เราขึ้นมาแล้วเราจะทำอะไรต่อคะ
นี่ไงกินได้
เราก็จะทำวิธีตัด
กินได้
แล้วก็เอาไปล้าง
โอเคมาตัดเนาะ
ตรงนี้
ฝรั่ง
แต่วันหน้าค่อยมา
นี่กินได้
เวลาตัดฝรั่งเราก็จะเดินดูว่าลูกไหนได้มาตรงนี้
ทำอย่างอื่นเนาะ อ๋อนี่ค่ะ
เราก็จะค่อยแหวกดูอย่างนี้ตัดได้แล้ว
แหวกดู
อันนี้ก็คือวิธีตัด เราเปิดดูอย่างนี้มันจะขาวแล้วเราก็ จะตัดแบบนี้
โอเคค่ะ
ใส่กระป๋อง
ค่ะ เดี๋ยวดูให้หน่อยสักลูกแล้วก็ตัด1 ลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอเค ผู้ชมก็สวยงามมากเลย
ฝรั่ง
โพธารามเนาะ
นี่ตัด นี่ถือกรรไกร
อำเภอโพธารามเนาะ
ถือกรรไกรสองมือตัดจับลูก
ข้างล่าง นี่ไง
แล้วก็งีบตรงขั้วนี้ นี่คือตัดนี่คือตัด
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ นี่
นี่คือตั
เราเป็นชาวสวนมาแรกที่โพธารามนะคะ
ดที่สวนสดๆเลย
พามาตัด ฝรั่งกิมจู
กิมจู
กิมจู
นะคะ
ที่สวนเลย
ที่สวนนะคะ สวนนะคะที่พี่สาวทำงานอยู่นะคะ
ได้ไหมเนี่ย
ก็
กินไม่ได้ลูกถ้าจะกินเอาในนี้
VIP เข้ามา
ลูกมันช่วย
ไม่ต้องเสียค่าเข้า แล้วเราเดินไปต่อ
นี่ดอกได้แล้วเนี่ยกินไม่ได้
ถึงไหนแล้ว
ดอก สวยยัง
เรื่อยๆ แล้วถึงเวลานี่ก็ต้องช็อตกิ่งมัน คือช็อตตรงนี้เวลาช็อต
ตัดใช่ไหมคะโอ้ต้องตัดใช่ไหม
ตัดกิ่งมันเวลานั้นมันจะได้แตกออกดอกมีลูกห่อแบบนี้
ถึงเวลายังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่นี่ช็อตได้แล้ว
ต้ องตัดประมาณไหนนะลองตัดดูสิตัดอย่างนี้
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตัดเลยใช่ไหม
ใช่
คือถ้าประมาณนี้ให้มันอะไรนะ
เอาขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ให้มันอะไรนะคะ
ให้มันแตกดอก
ให้มันแตกดอกนะคะคุณผู้ชมคะ
คือตัด
นี่ค่ะคือรอยที่ตัดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
นี่มัน
น้องเฟิร์นก็อยู่ที่บ้านแล้วทำนะ
จะขึ้นแบบนี้
โอเคเพื่อให้เขาแบบเป็นพุ่มนะ แล้วทิ้งลงไปเลยใช่ไหม
ใช่มันจะทิ้งเลย นี่อย่างนี้ก็ตัดได้เนี่ยตัดอย่างนี้
โอเค
คือช็อตกิ่งคือให้มันออกดอก
เรียกว่าช็อตกิ่งนะโอเค
ใช่ช็อตกิ่งให้มัน
นี่
มาดู
ออกดอก
ไม่ใช่ว่ามีกิ่งเยอะแล้วจะดีนะเพราะว่าเขาแบบ
เพราะว่ามันต้องให้มันแตกดอกถ้าไม่ช็อตมันก็ไม่แตก
โอเค โอเค เราก็เก็บแล้วก็เราก็ไปนะ
ถ้าไม่ช็อตมันก็ไม่แตกดอก
นี่ไง
ได้
ไม้เต็มเลย อุ้ย
ลองลูกขึ้นมาจาก
เจอฝรั่งอีก2 ลูก
อย่าไปจับลูกมันสกปรก
ผมจะเอาทิ้ง
หนูมาตัดก็ได้ไหมเนี่ย
โยนให้ปลา โยนให้ปลาในบ่อ ใช่ มันไม่มี
ไม่สกปรก เอา
ไม่ลอยขึ้นด้วย
เอามาตัดแล้วน้องวิวมาตัดแล้วแล้ว
เอาวิลเลียมมาตัดเร็ว
ตัดไปเลย
วิลเลียมตัดไหม
เอาตัวนี้แหละ
อ่ะเอาไปตัด ตัดตรงไหน
ตัดตรงเป็นหนึ่งอันเป็น ไหนนะมามิจะบอกตัดตรงไหนนี่
เดี๋ยว ขยับไปข้างนั้น
ตัดไม่ใช่สีเขียวนะ
ตัดตรงนี้เหรอ
เออใช่
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออืม่เก่งจัง
นี เย้ ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ใช่ ใช่ครั้งแรก มีไหม
ครั้งแรกตามมาแล้ว
นี่ดีเหรอ เดี๋ยวไม่พากินดีกว่า
ตรงนี้ก็ที่ตรงนี้เลยสองลูก
จะออกขาวๆเนาะ
ตัดตรงนี้เลยสองลูกตัดตรงนี้
จะไม่เลย ไม่มีอะไร
ตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่ตรงนี้
ตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงขั้วนี้เลย สองลูกเลย
ต้องสองลูกเลยนะ
ตัดสองลูกทีเดียวเลย
จริง
นี่ได้แล้ว โอเค ได้ทั้งสองลูกเลยว่า นี่ขายกันกิโลเท่าไหร่คะขายส่งอ่ะ
ตอนนี้ถ้าขายส่งเขาตลาดเขาตีให้28 29บางทีก็ 30แล้วแต่
โอ้
สามลูกก็โลแล้ว
ได้เยอะ โอเคนะคะนี่คือ ฮัลโหล คือคนที่ทำสวนนะคะ สวยเหมือนต้นสีดาเลยนะคะ
ตัดสิได้
เอาใจใส่มากแบบว่าดูแลอย่างดีห่ออย่างดีถึงเวลาก็ตัดไปขายนะคะ นี่คือสวนอะไรบอกเขาหน่อยค่ะ
ไม่นะ
สวนฝรั่งสวนฝรั่งโพธาราม
สวนนี้ สวน ผลฝรั่งที่โพธารามนะคะ
ที่โพธาราม
โอเคนี่อายุเท่าไหร่นะ3
สามเข้าปีที่สาม
เอาปีที่3สวยงามขนาดนี้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะ
อันนี้ คือรุ่นดอก
รุ่นดอกใช่ไหม
รุ่นดอกนี่รุ่นดอกนี่รุ่นดอกอันนี้คือดอกมันนี่อันนี้คือดอกถ้าเราตัดกิ่งแล้วมันจะเป็นออกดอกแบบนี้
ค่ะ
มันจะออกดอกแบบนี้ใช่เราช็อต
อ๋อถ้าตัดกิ่งแล้วนะ มันจะถ้าไม่ตัดมันก็ไม่ออกโอเค
มา มันก็จะไม่ออกเราช็อตกิ่งมันจะออกดอกแบบนี้ใช่มันจะออกดอก
เราต้องช็อตกิ่งอย่างเงี้ย คือมันจะมีแบบเหมือนกับว่า
ไปละ
สารอาหารเพียงพอที่จะทำให้เกิดดอก
ใช่มันจะออกนี่มันจะออกแบบนี้
จำไว้นะโอเค
ออกแบบนี้พอมันเป็นดอกแล้วมันก็จะเริ่มเป็นลูกแบบนี้
ค่ะ เนี่ยอ๋อนี่ไงลูกเล็กมันนี่ลูกเล็กมัน
เริ่มเป็นลูกแบบนี้ ลูกเล็ก
ไอ้ลูกที่สำหรับจะห่อ
แล้วที่จะห่อนี่แบบนี้
ประมาณนี้ดูดิ
แบบนี้
มาห่อแล้วทีนี้วิธีห่อก็ใช้
ใช่ใช้ถุง
ถุงพลาสติกนะคะ
ต้องฉีดน้ำยาก่อน
ฉีดน้ำยาที่ไหนคะ
ฉีดน้ำยามีน้ำยาฉีด
ฉีดที่ไหนคะ
ที่ลูก เราฉีดที่ลูกให้มันเปียกลูกแล้วเราก็ใช้ถุงเนี้ยห่อ
ค่ะ ถุงอะไรก็ได้ใช่ไหม
ถุงมันจะมีถุงห่อของมันเนี่ยถุงห่อของมัน
ถุงห่อนี้มันมีรูไหมคะ
มีมันจะมีตรงนี้รูของมันให้น้ำออกใช่
มีรูให้น้ำออกเหรอหรือไงอ๋อ
พอห่อถุงเสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษแม็ก
โอเคแล้วก็กระดาษตัวนี้คือกระดาษ อะไรก็ได้ใช่ไหม
กระดาษมันจะมีห่อฝรั่งโดยเฉพาะ
อ๋อโอเค
หุ้มอีกทีนึง
โอเคโอเค
คือหุ้มอีกทีนึงเพื่อไม่ให้มันโดนแดด
นี่ ค่ะ ก็ที่เก็บได้ก็คือเท่าไหร่นะ 2 เดือนเท่านั้นเองหลังจากตัวนี้มา
2 เดือน 2 เดือนหลังจากห่อแล้ว
หลังจากห่อมาแล้วนะคะแค่2 เดือนก็
2 เดือนก็ตัดเก็บ
รับทรัพย์ได้เลย
2 เดือนก็
นะคะแต่ต้องมีคนมาเก็บนะคะต้องมาตรวจเช็คเนาะแต่ละลูกอาจจะสุกไม่เท่ากันนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคุณพี่ปูนะคะ
เก็บลูกได้ ใช่
อนันต์
อนันต์
อะไร
อนันต์เฉยๆพี่ปูอนันต์
อ้าวไม่มีนามสกุลเหรอ จริงเหรอไม่ใช่แก้วอะไรนะ
กองแก้วนะกองแก้วรัตนพิทักษ์เพราะว่าใหญ่จดทะเบียนกับแฟนจ้ะ
ก็พูดชื่อปัจจุบันชื่ออะไรคะ
ชื่อปัจจุบันชื่อเอาเล่นให้จริง
เอ้าปัจจุบันชื่อจริงสิ
ปัจจุบันชื่อ จริงชื่อกองแก้วรัตนพิทักษ์
อ๋อคุณกองแก้วรัตนพิทักษ์แล้วก็ชื่อ
ชื่อเล่นชื่อปู
เล่น คุณปูอนันต์
อนันต์
ค่ะทำงานที่
สวนโพธาราม
สวนโพธารามราชบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็เราได้ความรู้มากมายเลยแล้วเราจะกลับไปทำฟาร์ม
โอ้โห หัวโคตรร้อนอ่ะ
ฝรั่ง
กิมจู
กิมจูนะคะเพื่อส่งออกนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
หัวผมโคตรร้อนเลย
เจอกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้ก็กลับนะคะ ขึ้น เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นนะลูกอย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวมันล้ม โฟมป้อมนะ พอแล้วพี่พอแล้ว ไม่แก่ก็เอาเถอะเอา พอแล้วไม่แก่ก็เอาเถอะ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว โอเคโอเค มีถุงใส่แล้วเนาะบัดนี้
ถุงเดียวถุงอยู่นี่
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมร้อนมากเลยอ่ะ
ร้อนมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ เปียกแกปะเอาลงลงลูกลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่คือชาวสวนนะแต่ว่ามีเงินได้เงินเยอะนะ
อู้ไปเร็ว ฮะ
ได้เงินนะเยอะนะ
เงินเยอะไหมวันละ300 ที่รับจ้าง
ไม่ ส่วน นะไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มก็ตัดงวดนึงเขาก็ ตัดคราวนึงก็ค่าแขกมั่งค่านั่นเขาก็เหลือใช้นิดหน่อย
ไปแล้วไป
เหลือประมาณเท่าไหร่ฮะ
มันต้องลงทุน
หัวมี
ค่าถุงค่า
ดูตรงนี้ความลึก
กำลังไป
ตรงนี้ดูความลึก
เออ
โอเค
ขยับออกเลยเนี่ย
ไม่ใช่ค้างคาวที่กัดกินผลไม้
ซอยบ้านอู่ตะเภานะคะตรงนี้ก็ทำนากันนะคะ ที่ตรงนี้ค่อนข้างลุ่มนะคะทำนาแต่ใช่ไหม ตรงโน้นก็เป็นมะพร้าว
นี่ก็ส่วนเขาส่วน คนที่
เหรอ
ที่เราไปทำบุญ
ส่วนคุณยายนั่นน่ะคุณยายก็ใจดีก็อยากทำบุญนี่นะ แกก็จะเอาของให้เรา dog dog ม้า horse
ใช่
อยากขี่ม้าไหม
ผมเคยเจออยู่ตอนนั้น ม้าสองตัวเป็นตัวสีขาวกับตัวสีขาวกับตัวสีอะไรวะตัวสีเขียวไม่ใช่ ตัวสีอะไรวะ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมั้ง
อันนี้หน่อไม้ ชนภัย <laughs> ที่โพธารามค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้อยู่อำเภอโพธาราม อยู่ในรถปิกอัพ
รถกระบะ
รถกระบะนั่นแหละปิกอัพ ก็อยู่ในท้องทุ่งท้องนา มาจากสวนฝรั่งกำลังจะแวะไปบ้านแล้วก็แวะไปขึ้นรถกลับบ้านนะคะอู้กล้วยต้นกล้วยสวยมากเลย นี่ มะพร้าว มะพร้าว โอ้เข้าไปดงมะพร้าวขอฟิล์มเลย มันจะฟิล์มตรงนี้นะ อะไรสิข้าวซอยลูก This is her house, her boss house นะ
เออเหรอ
Yeah, she will give banana to you. She want to give banana. อุ้ยผักตบชวาเยอะเลย ตรงนี้น้ำท่วมไหมคะเนี่ย ไม่ท่วม
ไม่ตัว
ไม่ท่วมเนาะ ก็โอเคแหละ น้ำมาไม่เยอะมากไม่ท่วม ก็อยู่ ค่อนข้างสูงแหละ
ถ้ำค้างคาวไปทาง ฝ่ามือ ฝ่ามือเป็นถ้ำค้างคาว
ถ้ำค้างคาว มันเป็นถ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันมีค้างคาว
ค้างคาวจะออกมาทุกเย็น
ออกมาเยอะไหม
โหเป็นล้านล้านตัว
อยากเห็น <laughs> เหรอ ถ้ามืดๆนี่ถ่ายรูปเห็นไหม
ใช่ออกมาเป็นสายเลย
เหรอ
บินออกมาเป็น
อ๋อได้ยินแต่ชื่อ
เส้นเป็นสาย
หมายถึงค้างคาวไม่ค่อยได้เจอง่ายๆนะ
ผมเคยเจอ
ที่ไหน
ตอนไปเที่ยว
เดี๋ยววันหน้าไป มันกี่โมงที่มันออกมานะ
ประมาณ5 โมง6 โมงเย็น
ออกมาทำอะไร
จะออกมาหากินตอนเวลา
หากินนี่ไปไหนมันออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ
ออกมาข้างนอกส่วนมากไม่มาอยู่แถวสวนของ
เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็จะมีสระด้วยนะสำหรับเก็บน้ำ แล้วก็จะดูดน้ำมันในจากคลองเนาะแล้วก็ทำเป็นสวน ทำเป็นท้องร่อง เนี่ยคลองอยู่ฝั่งทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ คลองฝั่งนี้ นี่ค่ะคลองนะคะ คลองน้ำผ่านแถวนี้นะคะ เขาทำนาได้ไหม
นี่นาข้าว
นาข้าว อันนี้ก็มีผักบุ้งนะคะ สามารถเก็บผักบุ้งไปขายได้ ทางนี้ก็นาข้าวนะคะ ที่ดินแถวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถมนะ ก็สามารถสร้างบ้านได้ แต่ต้องถมเยอะหน่อยว่ามันลึก บรรยากาศก็ครึ้มๆ โชคดีฝนไม่ตกค่ะวันนี้ นี่คลองนี่เขาหาปลาไหม
ครับ
เขาหาปลาอยู่นะ
นี่ fisherman
อ๋อ fishing looking for fish มาสิ fishing มันเป็นคลองเลยเนาะมันไม่ใช่หนองน้ำมันเป็นคลองไหลผ่านมาจากดีถ้าเป็นคลองก็ มีน้ำใช้ไปหรอก ระยะทางที่ไกล มันก็จะเป็นจุดไปจุดแม่กลองเลยเนาะ คลองนี่ อุดมสมบูรณ์ ข้างๆนี้ต้นสีดาหรือเปล่าเนี่ย ข้างทางเนี่ย เหมือนต้นฝรั่งเลยเนาะ ใช่ไหม
ภาษา